สวัสดีชาวเน็ต วันนี้เฮียจะพามาเล่นเกม fortune ox ของค่าย pg นะ หรือเรียกว่าวัวแห่งเทพนำโชค มาเริ่มบิดที่ ห้า บาท สามสิบ รอบ โอเค ไป เออ ทุน สามร้อย บาทนะ ไงใครก็ฝากติดตามเฮียด้วยแล้วกัน มีอะไรก็แนะนำเฮียได้ เกมนี้มี สาม แถวนะ ไม่มีการซื้อ free spin
六六六，
เขาบอกว่าแตกดี เล่นก่อนเงินเดือนออกซะหน่อย อือหือ เงียบกริบ
太秀了！
เป็นไงมั่ง ยังไม่ได้อะไร โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไป ไป เออ ใครอยากเล่นตามเฮีย หรือยังไม่มีเว็บเล่นไงก็กดตามหมุดที่ปักได้ด้านล่างนะ
六六六，
เว็บนี้เขาจ่ายตรงดี อือหือ ผ่านไปยี่สิบรอบ ยังไม่ได้หาอะไรเลย
宁静百倍，
อ้าว พอพูดแล้ว อ้าว ได้มาหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในแดนลบ อ้าว เข้าไหม โอ้โห หา ไม่มา ทำเหมือนจะมา
太秀了！
ไง อือหือ เหลืออีกห้ารอบสุดท้าย โอ้โห ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาหน่อย อืม มานิดหน่อย ไม่มาเลย ช่วยเฮียก่อนเงินเดือนออกหน่อยลูกวัว ไหนว่านำโชควะ มาปรับขึ้นเป็นสิบบาทแล้วกัน หมุนออโต้สามสิบรอบ ไม่ให้ก็ให้กูหมดไปเลย มา โอ้โห เฮียว่าเกมนี้มันน่าจะกินเฮีย ไม่มีวี่แววเลยเว้ย อือหือ ก็ยังไม่มา กลัวมึงหน้ายิ้มเลยนะ โอ้โห มาเก้าบาทให้กูไอ้สัสเงียบเลย ไม่มีอะไรเลย เอามาไหมคูณสิบอะ มาไหม เออ เอา โอ้โอเค ได้หนึ่งพัน เออ อย่างนี้หน่อย <coughs> ไปต่อโลก แม่ มีไหม ไม่มีอะไร มาอีกไหม มาอีกไหม โอ้ ไม่มาเว้ย
六六六，
อ่า ก็ยังมาอยู่ในแดนหลักพันอยู่ เป็นไง มา โอ้โห มึงจะทำตัวสีทองทำไมฮะมึงไม่มาเออเอาได้ทองได้เท่าไหร่เนี่ยเออสองร้อยบาทก็ยังโอเค อือหือ ไปต่อไป มาบวกให้เฮียสักพันก็ยังดี เป็นไงเข้าไหมโอ้ไม่เข้า
六六六
แล้วก็ยังได้มาอยู่ อือหือ เงียบกิ๊บเลย อ้าวเหลืออีกสี่เออ มาเรื่อยๆหน่อยลูก เป็นไงฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห เป็นไงโอ้โหปรับ บิดเป็นยี่สิบบาทแล้วกัน สามสิบรอบเหมือนเดิม ไป อือหือ จะได้ไหมเนี่ย มาบวกให้เฮียหน่อยลูก โอ้โห ปรับเงินขึ้นแดกกูเลยนะไอ้ห่า เออเอาได้ทองมาอีก เออสี่ร้อยบาทโอเค เป็นเท่าไหร่เนี่ย เอาพันห้าแล้วเออบวกมาพันประมาณพันสองตอนนี้ <coughs> โอเค โอ้ หาเงินก่อนเงินเดือนออกหน่อยน้ำมันรถก็ยังหมด มาให้เฮียได้เติมน้ำมันรถด้วยหน่อยโอ้โห ไม่มาเลยห่า ไป อือหือ ถ้าไม่ได้ทองเมื่อกี้กูคงเละเลยนะไอ้ห่า โอ้ ไหนเขาบอกว่าเกมเก่ายอดฮิตแตกดีเฮียเลยลองมาเล่นดู
六六六
โอ้มันไงมั่ง แม่ ไม่มีอะไรเลยเว้ย
后秀
เออ ก็ได้มาหน่อยเอา มาอีกไหม อืม เอาสองรอบสุดท้ายรอบหนึ่ง ไป อือหือ ลดลงอีกเออ ปั่นอีกราคาเดิมอะ สามสิบรอบออโต้เหมือนเดิม ไป เป็นไงวะ อือหือเงียบกริบเลย ไม่แตกไม่อะไรเฮียไม่รู้จะพากไงเลยวะ โอ้โหแดกกูง่ายจังนะไอ้สัตว์ หลอกให้กูได้ก่อนหรือเปล่านี่อืมไม่มา อืม เออเอามาทองหน่อยสองร้อยสี่ร้อยเหมือนเดิม โอ้โหถ้าไม่มีทองทีละแบบนี้นี่สองแถวก็ตายเลย ขอทองอีกได้ไหมลูก วัวน้อยแจกกูหน่อย เอารีบไป ต้องหาอะไรก็ไม่รู้ ไป อือหือ เป็นไงเนี่ย โอ้โห เข้าไหมไม่เข้ามั้งเอ้า มาในลุ้น เป็นไงมั่งเนี่ยโอ้โห ปั่นจนกว่าจะได้ <coughs> คูณสิบอันไหนเนี่ย อันนี้เหรอ โอ้ ปั่นไปงั้นมึงก็ปั่นไปฮะ เข้าส้มมนคนให้กูเออเอา โอ้โหได้เก้าสิบไอ้เหี้ยเอ้ยหมุนตั้งนาน ทำให้ค่ามันดูสวยทำไมได้เก้าสิบนี่
六六六
อืม นะก็ยังดี ไปหน่อย โอ้โห โอ้โห จบแล้วมั้งเนี่ย อือหือ อีกห้ารอบ โอ้ มาไหม เอาได้เท่าไหร่สองร้อยสี่สิบเออก็ยังดีมาพันสี่อะ ไป อือหือ ไงเฮียก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ไงก็ฝากกดติดตามเฮียด้วยบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่ หวัดดีครับ